คำถามข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาว่ากันที่เรื่องการออกเสียงที่อดัมจะต้องชอบมากแน่ๆค่ะ เพราะว่าถามมาในแบบอเมริกันนะคะ
โอ้เย้
<laughs> ชื่นชอบสองคำค่ะอาจารย์อดัมทำได้กับทำไม่ได้ can กับ cannot ถ้าเวลาย่อออกเสียงยังไงดีคะ
<laughs> จริงๆถ้าเป็นแบบอังกฤษนะครับเคยถามอาจารย์มาร์กแล้วก็เพื่อนชาวอังกฤษอีกหลายคนนะครับว่าเขาพูดยังไงนะครับเขาจะพูดว่า can นะฮะแล้วก็
อืม
can't นะฮะเป็นสระอา can't
can't คือ can เนี่ยเหมือนกัน
แล้ว can เหมือนกันนะครับแต่ว่าของเขาจะเป็น
ค่ะ
can't นะฮะก็ยังมีเสียงควบกล้ำตอนท้ายนะครับ นอทอ can't นะฮะแต่ถ้าเป็นอเมริกันนะครับมันจะยากกว่าสำหรับคนไทยเพราะว่ามันจะใกล้เคียงกันมากๆ
ค่ะ อืม
can and can't นะฮะถ้าเราพูดชัดๆนะครับมันจะเป็น can แล้วก็ can't แต่ว่าในภาษาพูดเราไม่ได้พูด
ไม่มีใครชัดขนาดนั้น
ใช่เราไม่ได้พูดแบบนั้นเราไม่ได้พูดแบบนี้ในภาษาพูดครับเราพูดเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอดัมจะอธิบายสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆให้ฟังนะครับคือจริงๆในภาษาพูดนะครับคำว่า can มักจะออกเสียงว่า can นะฮะสระเอนะฮะ can นะฮะเช่นถ้าจะถามว่า
เขิน
can you play the piano เล่นเปียโนได้ไหมก็คือ can you play the piano อันนี้ชัดนะครับเวลาพูดแบบช้าๆชัดๆ can you play แต่ว่าถ้าพูดเร็วๆจะเป็น can you play the piano can you play the piano
อื ม ค่ะ
can นะฮะ
กลายเป็นเขินแทน
ใช่ <laughs> can นะฮะแล้วเวลาตอบนะครับถ้าบอกว่า yes I can ไม่มีใครตอบว่า yes I can นะฮะไม่มีนะครับ มี yes I can กับ no I can't นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นภาษาพูดนะครับอย่างที่บอกนะครับ I can play the piano I can play the piano คือเล่นได้นะครับ I can play the piano ไม่ได้บอกว่า I can play the piano ขนาดนั้นเราจะพูดว่า can I can play the piano
อืม
แต่ถ้าเป็น can't ก็จะออกเป็น I can't play the piano ซึ่งมันสั้นมากๆ แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันคือไม่ได้ออก
ใช่
can't ขนาดนั้น t มันจะเบาๆนะครับ
ค่ะ
เหมือนเราลากเสียงนอไม่ได้ นอต้องหยุดที่ทอนะครับ เป็น can't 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 อย่างนี้ I can't play the piano
ค่ะ
I can't play the piano ก็คือ can't นะฮะ แต่ถ้าได้ยินเป็น can't อย่างนี้บางคนก็สับสนใช่ไหมครับ
จริงค่ะ สับสนค่ะ
เพราะว่าเอาอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ยิน can นะครับก็คือ can นะฮะถ้าได้ยิน
เขิน ค่ะ
can't นะฮะแบบสั้นๆนะครับ can't โดยที่มันหยุดที่ทอมันลากนอไม่ได้
can
เราไม่สามารถพูดว่า I can play the piano ถ้ามันแปลว่าไม่ได้นะครับ ถ้าจะเป็นไม่ได้ต้องเป็น can't แล้วก็หยุดนะฮะ can't play the piano นะฮะ
ค่ะ มันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหมคะอาจารย์อดัมว่าเวลาที่ชาวต่างชาติคุยกันเนี่ยค่ะต้องถามกันอีกรอบนึงว่า can or can't มีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
ก็มีนะครับ ถ้าทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยบางทีเราก็ฟังไม่ชัดเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วถ้าตัวต่อตัวนะครับมันหน้าต่อหน้ามันก็ง่ายกว่า เพราะว่าเห็นกิริยาท่าทางด้วย ถ้าเขาแบบบอกว่า I can play the piano ก็คือ can นะฮะ I can play the piano can ถ้า I can't play the piano ก็คือแน่นอนนะครับไม่ได้นะฮะ
ดิฉันขำหน้าของการที่เล่นเปียโนได้ค่ะ
Yes, I can play the piano. I can play the piano หรือว่า I can't play the piano. I can't เห็นไหมอดัมก็ไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
can't ขนาดนั้นแค่ can't นะฮะเราก็หยุดนะฮะที่เหมือนมีตัวสะกดทอแต่ไม่ได้ทะขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะก็เป็นวิธีการสังเกตคร่าวๆนะคะ ว่าต่อไปเวลาเราฟังชาวต่างชาติเจ้าของภาษาพูดว่าทำได้หรือไม่ได้ คุณผู้ชมจะได้พอจะมีหลักการเอาไว้ยึดเหนี่ยวค่ะว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่ค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าเด็กคนนี้แนวจริงๆ First off, I've got to say this baby's got some style. เสื้อโค้ทสีชมพูตัวนั้นดูเฟี้ยวมากๆอ่ะ The pink coat looks fabulous. แต่ว่าควรจะระวังนิดนึงเพราะว่าน้ำแข็งลื่น She's got to be careful though, 'cause ice is slippery.